ฮักอ้ายสิถนอม คันได้หอมแล้วอ้ายสิแพง เพราะว่าเจ้าคือคนอ้ายแยงและ
สบายดี
สบายดี and สวัสดีครับ
and สวัสดีครับ
Welcome back, everyone, to the Asian Life in the U S A.
In U S A.
Okay, everyone, I hope you guys didn't forget your English. I know we've been missing a couple of days.
อือหือ
You know, we're, we try to change up the content sometimes. Sai talks about business or life challenges or other things. But today we are back with the English.
อืม
Today we'll be teaching you guys two words that come from the music video. The first one being twins.
อือหือ
That is spelled T W I N S.
And what's that mean, Julie?
That means when you have two people who are born at the same time by the same mother who are siblings.
Mm-hmm. And what's the second one?
The second word or the second phrase is all the time. This means constantly and frequently. That is spelled A L L T H E T I M E, all the time.
Mm-hmm. Okay.
Okay, so the first sentence are the two girls in the music video are twins.
Mm-hmm. And the number one, num- number two.
Number two, the twins sing with each other all the time.
Okay. โอเคเนาะนั่นนั่นอ่าค่อยสิมาแปลตัวที่น้องจูลี่เว้าเนาะอ่าบ่เห็นกันสองสามมื้อเนาะแล้วว่าคิดฮอดเด้อคิดฮอดหมดทุกคน <laughs> แต่ว่านั่นน่ะเพราะว่านั่นน่ะคือว่าหั่นแหละช่องเฮามันสิมีหลายอะนะ F C เฮาสิมีหลายหลายอะนะอิหยังก็หลายหยังวะ หลายอะนะหลายรูปแบบเนาะอาจจะมีเด็กน้อยอ่าเด็กน้อยน้องๆนักเรียนหรือว่านะอาจจะมีรุ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหรือว่ารุ่นใหญ่ที่นะทำมาหากินว่าซี่ซะแม่นบ่ล่ะฉะนั้นเฮาสิแบ่งกันบางครั้งอ่าข้อยอาจจะมาออกมาเว้าเรื่องอะนะแนะนำการอะนะประสบการณ์เรื่องชีวิตของข้อยเนาะเพื่อมันเป็นตัวอย่างที่ดีให้น้องๆเนาะหรือบางครั้งที่ก็นะนะ อ่าเฮาสิได้เว้าถึงวิธีการเฮ็ดธุรกิจแบบใดที่ข้อยเฮ็ดธุรกิจแบบใดอหย่างซี้นะเนาะอ่าตัวอย่างเล็กๆน้อยๆจากการการเฮ็ดการกระทำของข้อยเนาะเพื่อแบ่งปันนะอือฮึแล้วก็อันนั้นนะก็คอนเทนต์เดิมเฮาก็คือเก่ายังไปเลาะไปเที่ยวกินข้าวกินน้ำอย่างซี้เนาะเฮาก็ยังเฮ็ดสลับซับซ้อนกันไปเนาะแต่ว่ามื้อนี้เนาะจูลี่เราถามว่านั่นน่ะน้องๆนักเรียนน่ะนะ ຜູ້ໃດທີ່ກຳລັງຝຶກພາສາອັງກິດບໍ່ແມ່ນລືມພາສາອັງກິດເມື່ອລະບໍ່ເນາະນ້ອງຈູລີບໍ່ໄດ້ມາສອນສອງສາມມື້ແມ່ນບໍ່ລະວ່າໂອເຄແຕ່ວ່າມື້ນີ້ເນາະເຮົາມาสอนອ່າສອງຄຳເນາະອ່າຄຳທຳອິດຫັ້ນກໍຄືແບບວ່າน่ะนะเฮ็ดบ่นั่นน่ะสองสาวมิ้นกับไม้ຫັ້นนะที่อยู่ในบทเพลงที่เฮาสิมา reaction เพลงเนาะเขาเจ้าเป็นฝาแฝดโอเคแม่นบ่ฝาแฝดอ่าสำหรับคนเก่งหรือว่าคนอยู่ต่างประเทศ อันนี้เป็นเป็นคำที่แบบ basic ขนาดแม่นบ่แต่ว่านะเราต้องเข้าใจเนาะอ่าตอนสมัยเขาอยู่เมืองลาวเขาก็บ่ฮู้กันว่านั่นอ่าที่ฮ้องว่าอันน่ะฝาแฝดหั้นนะเขาเจ้าฮ้องมาจากไหนภาษาอังกฤษมันเขาฮ้องว่า twin โอเคไปจูลี่
Mm-hmm.
อือฮึอ่านั่นคือเป็นแม่นฝาแฝดเด้อแปลว่าฝาแฝดพวกเจ้าโอเคแล้วอันนั้นนะตัว sentence มันกับจูลี่กับเว้าหันเนาะ Can you say the sentence one more time, Julie?
Yep. The two girls in the music video are twins.
อืมแล้วบอกว่านั่นนะมินกับไม้หั่นนะเป็นฝาแฝดกันเด้อโอเคโอเค and how about the second one?
The second one,
อือฮึ
the twins sing with each other all the time.
โอเค หมายถึงว่านั่นนะมินกับไม้นะเขาเจ้าฮ้องเพลงนำกันตลอดเนาะแบบนี้เด้ออือฮึหรือว่าคันบางคนอยากเอาอันนะ all the time นี่ไปใส่กับอันนะใส่กับคู่ฮักก็ได้เด้อพวกเจ้าเด้อใส่กับอันนะเอ่อพ่อแม่หรือว่าใส่กับอันนะความฮักบ่าวสาวอย่างก็ได้เนาะว่าอ่า I miss you all the time ก็ได้หรือว่า I love you all the time อย่างที่ก็ได้เนาะอือฮึอ่าหมายถึงว่านั่นนะข้อยคิดฮอดเจ้าทุกลมหายใจทุกเวลานี่ก็หมายความว่าแบบนั้นแหละ all the time โอเคอืมเห็นบอกภาษาลาวเขานะ all the time หมายถึงว่าทุกเวลาทุกลมหายใจสินะพวกเจ้าโอเคอืมไปใส่ๆเด้อไปใส่ครับอย่างก็แล้วแต่เนาะโอเค so Julie
Okay. Now we're gonna go straight to the music video.
อือหือเฮาสิไป reaction music กันเลยเนาะเพลงอย่าง Julie
ແພງອ້າຍ
Say one more time.
ແພງອ້າຍ
อืมมื้อนี้เนาะเพลงอันนี้เนาะเมื่อวานนี้ค่อยอันน่ะเบิ่งเจ้าเบิ่งพวกเจ้าคุณคุมตาค่อยดำเลยค่อยท่าน่ะ SOPHANA เนาะเราบอกว่าวันที่ห้าเราสิออกมันบอกค่อยบ่รับบ่นอน <laughs> เพื่อไผว่าเพื่อ เอฟ ซี มาทุกคนเด้อโอเคแล้วบอกว่าเราสิออกวันที่ห้าบ่เราค่อยก็ตั้งตารอเนาะโอเค หลังจากเราออกมาเมื่อวานนี้ปุ๊บแม่นบ่ล่ะค่อยค่อยกับจูลี่กับบ่รอซ่าเลยเนาะชื่อเพลงนั่นก็คือแพงอ้ายนั่นเองไว้จูลี่
Mm-hmm.
Ready?
Yep.
Let's go.
Let's go.
เสียงเซฟมากกับกินแล้วพี่กะวันนี้น้องเจลลี่จะมาเต้นให้ฟังเด้อให้เบิ่งเด้อ
น้องก็อยู่คนเดียวมาโดนบ่มีสายคนใดเข้ามา หรือมันเป็นเพราะโชคชะตาที่นำพาเราพบกัน เห็นอ้ายอยู่คนเดียวแบบนี้หวัง ว่าแฟนไอ้คงบ่มีแหละมันคงเป็นเรื่องที่ดีละที่เฮาดีคือสิดีเนาะฮักอ้ายมันคือสิดีเนาะมีเฮาสองคนเป็นแม่พอหนึ่งเรื่องที่อยากจะขอน้องก็ขอเพียงเธอสินุ่มเนาะแก้มอ้ายมันคือสินุ่มเนาะได้กอดอ้ายคือสิอุ่นเนาะที่เว้ามานี้ก็เพราะว่าอยากได้เจ้ามาเป็นแฟนคันอ้ายฮักน้องจะให้หอมคันอ้ายหอมน้องจะให้กอดคันอ้ายกอดน้องพร้อมจะบอกว่าฮักอ้ายนั้นตลอดเวลาน้องคนนี้ยังบ่มีไผอยากให้อ้ายมาเคียงข้างกายอยู่ด้วยกันแล้วสุขสบายเวลาเหงาใจเฮามากอดกัน
คันได้ฮักอ้ายสิถนอมคันได้หอมแล้วอ้ายสิแพง เพราะว่าเจ้าคือคนอ้ายเองและสิฮักแพงน้องลาคนงามคันหากเจ้าบ่ทันมีไผอยากมีคนมาเคียงข้างกาย เป็นแบบนั้นมาอยู่กับอ้ายเวลาเหงาใจเฮามากอดกัน
ไม่มีนะน้องนี่ก็โสดก็โสดมาเป็นปีได้คบกับอ้ายคนนี้ก็คงดีน้องมักที่จิตใจนิสัยดี และมันคงสุขใจได้เป็นสามี อยากหยอกก็ย่านในบ่สน อยากบุญก็ย่านในบ่เว้า เป็นความประสงค์ของสองเฮาอีแม่ก็เอาค่าดองบ่หลาย อยากให้มาถามน้องนั้นบ่ทันมีไผหมดสี่ห้องหัวใจน้องเก็บเอาไว้ให้อ้ายผู้เดียวคันอ้ายฮักน้องจะให้หอมคันอ้ายหอมน้องจะให้กอดคันอ้ายกอดน้องพร้อมจะบอกว่าฮักอ้ายนั้นตลอดเวลา น้องคนนี้ยังบ่มีไผอยากให้อ้ายมาเคียงข้างกาย อยู่ด้วยกันแล้วสุขสบายเวลาเหงาใจเฮามากอดกัน
คันได้ฮักอ้ายสิถนอมคันได้หอมแล้วอ้ายสิแพง เพราะว่าเจ้าคือคนอ้ายเองและสิฮักแพงน้องลาคนงามคันหากเจ้าบ่ทันมีไผอยากมีคนมาเคียงข้างกาย เป็นแบบนั้นมาอยู่กับอ้ายเวลาเหงาใจเฮามากอดกัน
โอ้ยแบกคือ you know แบกคือกะฮักเป็นนำเขาอยู่เด้ถ้าอายได้คบกับเจ้าสัญญาว่าสิบ่เทเอสิบ่ไปใสสิบ่เปลี่ยนใจสิกอดเอาไว้แบบนี้ทุกคืน ผมฮักแท้นั้นไม่ได้ขี้ตัว มาลองคบกับผมโลดถ้าบ่เชื่อ ความฮักผมมีเหลือๆเก็บเอาไว้เพื่อให้น้องผู้เดียว คันได้ฮักคันได้ฮักอ้ายสิแทงเฮ้คันได้แพงคันได้แพงอ้ายสิเว้าว่าเป็นจังใดก็มีแต่เจ้ามีเฮาสองคนตลอดไป
คันอ้ายฮักน้องจะให้หอมคันอ้ายหอมน้องจะให้กอดคันอ้ายกอดน้องพร้อมจะบอกว่าฮักอ้ายนั้นตลอดเวลา น้องคนนี้ยังบ่มีไผอยากให้อ้ายมาเคียงข้างกาย อยู่ด้วยกันแล้วสุขสบายเวลาเหงาใจเฮามากอดกัน
คันได้ฮักอ้ายสิถนอมคันได้หอมแล้วอ้ายสิแพง เพราะว่าเจ้าคือคนอ้ายแยงและสิฮักแพงน้องลาคนงาม คันหากเจ้าบ่ทันมีไผอยากมีคนมาเคียงข้างกาย เป็นแบบนั้นมาอยู่กับอ้ายเวลาเหงาใจเฮามากอดกัน
เย้โอเคจูลี่มักบ่
ข้อยมักหลาย อือหือ
<laughs> One more time.
ข้อยมักหลาย
Good job. เราว่าเรามักหลายเนาะบทเพลงอ่ะนะคือข่อยกับน้องจูลี่ก็เป็นอัน เอฟ ซี ของโซปานาอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะอ่าข่อยคิดว่าเราอาจจะเป็นอันนะราชาราชาเพลงป๊อปแม่นบ่ตำแหน่งราชานี่ต้องยกให้โซปานาข่อยคิดว่าแม่นบ่ล่ะเพราะเพราะว่าหยังเป็นแบบนั้นบ่ล่ะถึงคนอื่นบ่ยกแต่ข่อยสิยกให้เด้อ <laughs> ส่วนตัวเป็น เอฟ ซี แล้วเนาะอันนึงอันที่สองมาข่อยคิดว่านั่นเราเป็นคนอันน่ะเราเป็นคนตีไข่แตกอ่ะแม่นบ่ล่ะคือในในวงการบันเทิงลาวแม่นบ่ล่ะบ่มีบ่มีไผเฮ็ดบทเพลงสามารถอันน่ะได้ร้อยกว่าล้านวิวแม่นบ่ล่ะนอกจากอันน่ะโซปานากับอันน่ะ จี เอ็กซ์ ทู กับ เจม ยูโน่ สามคนนี่โอเคสามคนนี้ข่อยคิดว่ายกให้เขาเจ้าเป็นแบบว่าคันเทียบอยู่เมืองไทยกับแบบว่าน่ะซ้ำกันกับแก๊งสามซ่านะซูเปอร์สตาร์แก๊งสามซ่าเนาะอันนี้คือกันซูเปอร์สตาร์แม่นบ่ของวงการเพลงลาวน่ะต้องยกให้สามคนนี้เด้อโซปานา จี เอ็กซ์ ทู แล้วก็นะเจมยูโน่นี่แม่นบ่ล่ะเพราะว่ายังบ่ทันมีไผนะทำลายสถิติบ่แต่เขาเป็นคนแรกที่เฮ็ดสถิติได้ร้อยกว่าล้านวิวน่ะแม่นบ่ล่ะฉะนั้นต้องยกให้กับเจ้าพวกเจ้าเราต้องยอมรับเด้อ <laughs> อย่าไปอิจฉากับเจ้าเด้อพวกเจ้าเด้อน้องๆผู้ใดคิดว่าตัวเองเก่งมีความสามารถที่ก็พยายามเฮ็ดผลงานออกมาพวกเจ้าเฮ็ดผลงานออกมาแข่งกับเขาเจ้าแม่นบ่ล่ะอือหือเวลาเราเห็นคนอื่นเก่งน่ะเจ้าพวกเจ้าเราอย่าไปอิจฉาเขาแต่ว่าเราต้องอ่ายอมรับแล้วก็เบิ่งว่าเป็นหยังเขาคือประสบความสำเร็จแม่นบ่ล่ะนั่นแหละเป็นสิ่งที่เราควรเรียนโอเคคันเฮามีแต่ไปอิจฉาคนอื่นอยู่เสียเวลาพวกเจ้าโอเคเอาไว้ส่งมานี่เฮาสิมาฟังคำคิดคำเห็นกันเลยน้องจูลี่ก่อนจูลี่ what is your comment?
I like this music because you know it's um Sopana, his music so automatically like being part of his F C, really like it. They already have part one out, so this is just the girl's version of what the guy was saying in that music video. It was just saying how the girl would do anything to become to make them become the boyfriend, and they want them to become their boyfriend. So it's just saying that in this music video now.
อือฮึโอเคเนาะอันนั้นนะสำหรับอันน่ะความเห็นเกี่ยวกับอันบทเพลงเพลงนี้เนาะก็บ่มีหยังก็บ่มีหลายเพราะว่าหยังแม่นบ่ อ่าทุกคนก็ฮู้อยู่แล้วมันเป็นอันน่ะมันมีอันน่ะเพลงแพงน้องแม่นบ่เพลงแพงน้องเวอร์ชันทำอิฐนั่นแม่นบ่ล่ะแล้วตัวนี้โซปานาเราเอาเรากลับกันโอเคเรากลับกันมาให้มาให้ผู้หญิงฮ้องแม่นบ่ล่ะความหมายก็จะคล้ายคือกันเนาะแปลว่าน่ะตัวเวอร์ชันทำอิฐแม่นบ่ก็หมายถึงว่าน่ะนะเฮาเป็นผู้ชายบ่เฮาฮ้องแบบเห็นผู้สาวงามๆเห็นผู้สาวหยังเฮาก็อยากฮ้องจีบกับเจ้าหั้นนะแม่นบ่ล่ะอ่าฮะอ่าอยากได้เขามาเป็นแฟนแม่นบ่ล่ะอ่าอยู่เทิงฟ้ายังมีน้ำฝนอยู่เมืองคนผัดมีนางฟ้าอย่างซี้บ่ล่ะนี่ข้อย เอฟ ซี ได้ข้อยฮ้องได้ได้เออเห็นบ่ล่ะอันนี้ก็คือกันแม่นบ่ล่ะบัดนี้มาเป็นผู้หญิงน่ะฮ้องจีบผู้สาวเอ้ยผู้ผู้หญิงน่ะฮ้องจีบผู้ชายแม่นบ่ล่ะอือฮึแม่นบ่ล่ะอือฮึว่าอยากได้ผู้อยู่อยู่อยู่มาแต่โดนแล้วก็บ่ได้มีแฟนก็บ่ได้มาเจอไผเนาะบัดมาเห็นเจอเจ้าแล้วแม่นบ่ล่ะข้อยหลงฮักหลงมักเจ้าหยังซี้นะว่าอยากหอมแก้มเจ้าอยากอยากกอดเจ้าหยังซี้แม่นบ่ล่ะอือฮึเนาะก็สิประมาณนี้เด้อเพราะว่านั่นน่ะเอ่อมันมันเป็นบทเพลงเพลงเดียวกันนะเอ่อบีตอิหยังก็อันเดียวกันหมดเลยแม่นบ่ล่ะต่างแต่ว่ามาเปลี่ยนเป็นผู้หญิงฮ้องซื่อๆเนาะถ้าผู้ใดอันน่ะยังบ่ทันได้ฟังอันน่ะคนอยู่เมืองลาวหรือเมืองไทยเขาเจ้าอาจจะได้ฟังแต่ว่าถ้าคนอยู่เมืองนอกบ่แน่ใจว่าได้ฟังแล้วบ่เพลงแพงน้องเด้อเฮาก็ react ไปแล้วเนาะแต่ว่าถ้ายังบ่ทันได้ฟังไปฟังตัวนั้นก่อนแล้วจึงมาฟังตัวนี้มันจึงสิเข้าใจเนาะเฮาสิมาสรุปข้อยสิมาสรุปรวมเนาะมันบทเพลงเพลงนี้มันน่ะนะมันก็เวอร์ชันหนึ่งหั้นนะพวกเจ้าเป็นคือข่อยบ่เวลาฟังตัวผู้หญิงฮ้องนี่เนาะมันเฮาก็สิเฮ็ดให้เฮายังคิดถึงอันน่ะตัวตัวผู้ชายฮ้องอยู่ดีเนาะเพราะว่าข้อยคิดว่านั่นมันเป็น the best of the best เนาะอ่ามันมีโสปนาเจมยูโนอ่าแล้วก็มีบิ๊กป้อมแม่นบ่หยังเขาเจ้าฮ้องเนาะมันเป็นแบบเป็นสิ่งที่ลงโตได้ดีอะเนาะฉะนั้นตัวผู้หญิงฮ้องนี่มันก็มันก็เขาเจ้าก็เฮ็ดได้ดีอะต่างแต่ว่านั่นน่ะเพราะว่าเวอร์ชันตัวทำอิฐน่ะมันดีเกินไปแม่นบ่ล่ะ <laughs> มันก็เลยยังเฮ็ดให้ยังคิดถึงตัวนั้นอยู่แม่นบ่ล่ะอือแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่น่ะสิ่งหนึ่งก็เสียใจน้อยหนึ่งเนาะเสียใจน้อยหนึ่ง <laughs> อีตนน้องอันน่ะ จี เอ็กซ์ ทู ของของข้อยเนาะอัน เอฟ ซี ของ จี เอ็กซ์ ทู เนาะอ่าเราเป็นคนฮ้องเพลงม่วนและฮ้องเพลงเก่งอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะและเอาเราไปเป็นพระเอก เอ็ม วี นั่นแหละ <laughs> บางครั้งเราจนได้ฮุบเอาเฮ็ดเห็นบ่เห็นบ่เห็นพวกเจ้าเห็นบ่ใน เอ็ม วี นั่นน่ะได้ฮุบฮุบปากไว้นี่ไว้เราเกือบหลงห้องออกมานะเห็นบ่ล่ะคือคนคนมันเคยถนัดแบบนั้นแล้วให้เราไปยืนแบบนั้นสิแม่นบ่ล่ะมันแบบว่าเป็นอ่านะแบบใดวะเป็นแบบเขินๆนะนะพวกเจ้าแม่นบ่ล่ะเราก็อยากฮ้องคือกันแม่นบ่ล่ะ <laughs> แต่ว่าน่ะนะโสปนานี่เราเป็นคนฉลาดโอเคคือว่าตลอดแม่นบ่ล่ะนอกจากเราฮ้องเพลงเก่งแล้วแม่นบ่ล่ะเราเป็นคนฉลาดโอเคถ้าสมมุติสี่คนกับเจ้ามานำกันนี่ก็ฮู้อยู่แล้วว่ามันเป็นมันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์แม่นบ่ล่ะเวลาเขาเจ้าฮ้องเพลงนำกันน่ะนะอือฮึแต่ว่า เราก็สิพยายามสร้างอะนะสร้างน้องๆในทีมของเราขึ้นมาแบบเป็นผู้หญิงบ่คือน้องมิ้นน้องไม้สิบ่แต่ก่อนเขาเจ้าก็บ่ได้เป็นฮ้องเพลงเขาเจ้าก็มาแค่เป็น music ซื่อๆบ่ล่ะแต่ทีนี้เห็นบ่SOPHANA เราพยายามเปิดโอกาสให้น้องๆคนอื่นไปนำเพราะว่าหยังบ่ล่ะเพราะว่าเราพยายามสร้างบุคลากรขึ้นมาเด้สิเนาะอันนี้คือกันเด้อผู้ใดประสบความสำเร็จแม่นบ่ล่ะคือSOPHANA เราประสบความสำเร็จสิเราก็พยายามแบ่งแบ่งปันให้น้องๆเนาะคือข้อยสิอ่าข้อยมาอยู่จุดๆนี้ได้สิบ่ล่ะสิ่งใดที่ข้อยแบ่งปันให้น้องๆได้ที่เฮาก็แบ่งบ่ล่ะเกิดมาเป็นมนุษย์นะพวกเจ้าพยายามแบ่งปันกับสังคมเนาะนอกจากตัวเองครอบครัวแล้วแม่นบ่ล่ะแบบนั้นแหละประเทศชาติเฮาก็จึงสิเจริญเด้แม่นบ่ล่ะบ่แม่นสิเอาตัวรอดเป็นยอดดีเด้อือฮึเนาะโอเคสำหรับมื้อนี้ก็สิมีประมาณนี้แหละเนาะถ้าไผมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หลายๆ เพื่อเป็นแรงกำลังใจให้น้องจูลี่ที่ได้เต้นไปไว้จูลี่ if they like
Please like, comment, and subscribe down below for more videos.
โอเคสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า
สบายดี
สบายดี บ๊ายบายแล้วเจอ
Bye. My.
แล้วเจอกัน
แล้วเจอกันใหม่
โอเค บ๊ายบาย